สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกำลังจะไปรับน้องพริมที่โรงเรียนค่ะ เขาขอมานานแล้วว่าอยากให้เอาวินนี่ไปรับเขาด้วยที่โรงเรียนเอาวินนี่เหยียบเท้าแม่ทำไมคะ วินนี่ทำอะไรเอ่อทีเนี้ยก็เลยจะพาไป เดิมเนี่ยวินนี่เขามีสายจูงอยู่แล้วซื้อมา ยังไม่ทันเดือนดีเลย ใส่ไม่ได้ <laughs> ตัวใหญ่ นี่แม่ไปถอยมาใหม่เลยนะไซส์ เอ็กซ์ แอล เลย เออ
ถอยเลยเหรอ
เออใช่
ของยี่ห้ออะไรฮะ
ยี่ห้อรู้ดีมากเลยเนี่ย
ราคาเท่าไหร่
แพง หนึ่งพัน บาท
รู้ได้ไงว่าดีอ่ะ
ก็ดูรีวิวมา ดูรีวิวมา ทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รีบร้อนรีบร้อนใกล้เวลาละ
แล้วไซส์ได้เปล่าแม่เป็นโรคแบบไม่ยอมดูไซส์อ่ะ
ดูแล้ว อ๋อที่ซื้อตะกร้ามาเหรอ แต่อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ดูแล้วอ่ะถือ คือดูน้ำหนักหมาอะไรอย่างนี้น่าจะได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันทำงานยังไงเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือสาย สายจูง แป๊บนึงนะคะ วินนี่รอแม่ก่อน วินนี่ใจเย็นวินนี่บอกแม่ทำอะไรนานขนาดนี้ อือ โอ๊ยตายละ
เพราะนี่ไงตะกร้าที่ใส่อุปกรณ์เด็กจิ๋วอันนี้เลย
ไม่ใช่นี่มันใส่กับอุปกรณ์หมาไปแล้วอะเป็นสายอะป๊าป๊าถือก่อน อืมนี่คือที่ใส่ มันใส่ยังไงอะเนี่ย ฮะ อันนี้มันต้องอยู่ข้างหลัง นี่ข้างหน้า อันนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะวินนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่วินนี่อย่าเพิ่งสิ ใส่หัวอย่างนี้ อ๋อ อย่างนี้นี่ เอ้ย ดีป๊าป๊าดูดิ แล้วมันก็ป้ายมาอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ล็อกกึ๊กอย่างนี้เลย ซึ่งอันนี้ยาวไป ยาวไปมากๆ เราก็ต้องทำให้มันสั้นๆ อ่ะเดี๋ยวนี้เอาออกมาก่อน วินนี่ไก่ย่างตลอดเลย อ้าว ไม่ได้เนี่ยดูดีใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเทอเลยอะวินนี่
ก็มันน่าจะอยู่มั้ง
โอ๊ยตายแล้วไม่ใช่
เล่นไม่หลุดหรอก
ฮะ
เล่นไม่หลุดหรอกมั้ง
ดูดีใหญ่เกินเนี่ย หลวมๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวค่อยปรับ ไปเร็ว วินนี่ไม่เดินอีก ไป ดูดิหลวมโคกเคกเลย เอาลงลิฟต์ลงลิฟต์วินนี่ ลงลิฟต์ครับ
เหยียบเท้าทำไม
วินนี่ลงลิฟต์
<laughs> หลุดเลยหลุดหลุด
หลุดเลยอ่ะ แต่มันไม่น่าจะหลุดออกจากตัวได้นะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปรับให้ใหม่นะ วินนี่ ไปไหน ไปรับพี่พิมพ์ที่โรงเรียน ให้พอบังคับได้ก็พอ
ดูท่าแม่ไม่ไหวอ่ะ
สั้นๆก่อน ไปไปนี่ นี่ไป นี่ นี่นี่ใจเย็น นี่ขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ โอ้โห ของเต็มรถเลยเว้ย วินนี่ ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถนี่
ฮะอุ้ยไปไหนอะลูกสวัสดีค่ะ
อ๋อระเบียบมา
นี่ดูเร็วกำลังไปรับพี่พิมพ์ที่โรงเรียนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออนานามา
ไปอยุธยามาขอบคุณค่ะฝากลงไปในนี้ค่ะได้ไหม
ไปนานาบ๊ายบา
ขอบคุณมากนะ
ย ดูแม่ไม่สามารถ handle ได้อะ
โอ้โหหนักมากอุ้ยตายแล้วหลุดเลย พอตอนจังหวะอุ้มเมื่อกี้โอ้โหทำไมมันมาอยู่นี่เต็มเลยอะป๊าป๊าเอาหลุดไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอันนี้มาไว้ข้างหลังอะ เดี๋ยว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 
ใครไว้อะ
ใครไม่รู้เอาอันนี้มาไว้ข้างหลังเต็มเลยอะ เดี๋ยววินนี่อันนี้มันไม่ใช่ของเล่น วุ่นวายจิบผงเลย <laughs> วินนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวปูผ้าก่อน
ให้เขาไปอยู่ข้างหลังเลยไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ให้เขาอยู่ตรงนี้แล้วกันเพราะว่า ดูดิ เพราะเขาจะดูวิว อ่ะวินนี่ดูวิวดูวิวไม่กัดไม่กัด วินนี่เลียแม่ทำไมไอ้จักรจี เหนื่อยมากเลยวินนี่ นี่ไปรับพี่พิมพ์โอเคไหม เหนื่อยไหมเนี่ย ดูดิเอาเลียแม่ทำไมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคัดก่อน โอ้ยดูสภาพแม่อย่าไปดูเยินมากดูวินนี่ไป ตอนนี้สงบแล้วนะคะนั่งนิ่งๆละนั่งนิ่งๆเดี๋ยวนี้นะวินนี่แทะทุกอย่างเขาบอกว่าโกลเด้นอ่ะเอ่อมันจะแปลงร่างเป็นปลวกได้คือแทะทุกอย่างแทะไม้แทะโต๊ะจริงๆด้วยอ่ะคือตอนนี้พื้นที่ปูผ้ายางมีมีคนดูคลิปแล้วบอกว่าห้องน้องพิมพ์มันลื่นทำไมไม่ปูผ้ายางให้วินนี่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะปูแล้วกินหมดเลยแทะขาดเรียบเลยแล้วก็ผ้ายางในห้องห้องวินนี่เองปูไว้เต็มพื้นที่ก็แทะตามมุมแล้วก็ดึงขึ้นมาให้มันเปิดเปิงแล้วตัวเองมุดลงไปอยู่ใต้ไอ้ที่ปูเคยเห็นป๊าป๊าเขาไปอยู่ข้างใต้เลยวันนั้นแม่เฮ้ยวินนี่หายไปไหนแล้วสีเหมือนกันด้วยอืมอยู่ข้างใต้เลย ชอบมากเลยไปแอบอยู่ตรงนั้นแล้วแอบหลังกระถางต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยอะไรของเขาไม่รู้ว่า ฮะวินนี่ ดู อันนี้เขาเรียกว่าสะพานกลับรถนะวินนี่นะเนี่ยสะพานกลับรถ
แม่ต้องซื้อผ้าปูนมันในรถด้วยเนี่ย
ใช่เดี๋ยวจะซื้อผ้าปูในรถเนี่ยเนี่ยเขาขึ้นมาเหยียบเนี่ยรถเป็นรอยหมด แล้วเขาปีนด้วยนี่แม่ต้องจับให้เขานั่งนิ่งๆ อ่ะหาวแล้วง่วง นอนเลยเอาไหมเดี๋ยวก็เจอพี่พิมพ์แล้วเนี่ยเนี่ยจะถึงโรงเรียนพี่พิมพ์แล้วนะ เดี๋ยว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 โลกขึ้นมาเร็วๆ
บ๊ายบาย
โอ้ยเอาไปเลย
โอ้ยคิดถึงที่สุดเลย
ตายแล้ว ดูมันดิ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาเข้าไปฟัดกันเข้าไปพี่น้องโอ้ยตายแล้ว นี่แม่เหนื่อยมากเลย
วันนี้มารับพี่พิมพ์ได้เหรอ
นี่ เป็นวันเดียวพอนะที่จะเอาวินนี่มารับนะ
ที่สุดเลยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ตื่นเต้นตลอดเวลาเลยไม่รู้ตื่นเต้นอะไรอะลูก
รู้เหรอว่าจะมาหาพี่พิมพ์เนี่ยรู้หรือเปล่า
พยายามจะปีนไปข้างหน้าด้วยนะ ระวังให้ดี ดูดิ ดูดิ ดูดิ
ทำไมถึงอยากให้หมามารับคะ
ก็แบบว่าไม่อยากแบบนั่งนั่งรอรถแบบกว่าจะถึงบ้านกว่าจะเจอหมา
อื้อหือ
อ๋อ
แป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้วดูหน้าวินนี่ดิ
ทำไม
มันหัวมันใหญ่กว่าพิมพ์แล้วตอนนี้
ไม่แต่บางทีหนูกลับไปบ้านนี้แล้วหนูอาบน้ำเลยใช่ไหมคะหนูก็จะไม่ได้มีเวลาเล่นกับเขาหนูก็เลยแบบเล่นกับเขาก่อนเลย ต่อไปนี้เอามารับทุกวันเลยนะคะ
ฮะ
ฮะ
ไม่เอาวันนี้วันเดียวเหนื่อยมาก ก่อนอื่นต้องไปหาซื้อที่เบาะปูรถมาก่อนผ้าปูรถเนี่ย มันขึ้นมานะรอยเท้าเต็มเบาะไปหมดเดี๋ยวป้าได้แล้วเนี่ย
อ่ะแล้วบอกทำไมล่ะคะบอกบ้านทำไม
เอออย่าไปบอก
อ๋อรักที่สุดเลยอุ้ยดูดิโหมันนั่งล้นปากแล้วอะ
รับเบ้าเจมินายเหรอ
ฮะเจมีไนน์แมวหรือว่าเจมีไนน์คน
เจมินายคนอ่ะ
โหรักวินนี่มากกว่า
อุ้ยโหวินนี่ ตอนพี่พิมพ์มาแม่มันนิ่งป๋าดูดิ ให้ป๋าดูเป็นพยาน ตอนแรกแม่มาอุ้มไม่อยู่นิ่งไม่อยู่นิ่งเลยปีนแล้วมันต้องยึดไว้เลย แล้วนี่
อ้าวเหรอ
พอพี่พิมพ์มาอ๋อหรือมันหมดแรงแล้วทำเป็นแบบเด็กดีนั่งเรียบร้อยเลยดูดิ
เหมือนตอนยองเลยอะแบบตีภาพให้หนูแบบรู้ว่าเขาเป็นเด็กดีอะไรเงี้ยนี่ good boy ใครบอกหนูดื้อไม่มีทาง
เออ ดูดิทำเป็นซอฟ
ซบด้วย
ตอนที่เมื่อกี้แม่ยึดมาเนี่ย ดูดิเหยียบขาแม่เป็นรอยหมดเลยอะ แล้วเอาเล็บจิกลงไปอย่างเงี้ย เจ็บมากเลย
นี่มารับพี่พิมพ์เหรอครับอืม
ทีนี้
รู้หรือเปล่าเนี่ยว่านี่คือการมารับพี่พิมพ์เนี่ยฮะ
เหลือบมองแม่ทำไมอะเหลือบมองรู้ว่าแม่ว่าใช่ไหม ใช่ไหมดูดิ
มันคงแบบ
นี่มันหมาหรือสิงโตเนี่ย
ฟ้องพี่พิมพ์ทำไม
มองจากในกล้องนะมันเหมือนสิงโตมากเลย
ใช่ไหมคะพี่นี่
ฮะ ทีนี้
นี่มีสิงโตใช่ไหมคะพี่นี่มีสิงโตใช่ไหมคะ
<laughs> แล้วซื้อไอ้เนี่ยมาน้องพิมสายจูงอ่ะ โอ้โห ใหญ่เกิน ใส่ไม่ได้อีกหลุด อืม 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 วินนี่บอกให้วินนี่ดูวิว อ่ะ
ตัวใหญ่มาก
ข้างนอกมีลงมีรถอะไรก็มองวิว
เขาบอกว่าโกลเด้นชอบโต้ลมมาก
ไม่ยอมดูเลย
แต่หนูกลัวมันกระโดดออกไปอะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ให้มองออกหน้าต่างก็ไม่มอง
ไหนมองวินนี่มอง
ไม่มองเลย มองแต่ในรถเนี่ยมองอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็นชอบดูวิวเลย มองอะไรก็ไม่รู้
อืม
มองวิวโอ้ น่ารักที่สุดเลยวินนี่ good boy
วินนี่เธอกู๊ดบอยเหรอ แล้วเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้เป็นลิง เมื่อกี้ใครเป็นลิง ฮะ ใครเป็นลิงบอกมา ดูมองไม่มองแรง มองแรงใส่แม่ ยิ้มก่อน ยิ้ม ยิ้มเป็นไหม ยิ้มเป็นไหม ดูหน้ามันสิ
น่ารักที่สุดเลย
ไล่ไม่
นี่เหนื่อยมาก วันนี้เรียน พี อี เรียนเต้น
เหรอ เต้นอะไรอะลูก
เมียวเมียวเมียว
ฮะ
เมียวเมียวเมียว
เมียวเมียวเมียว
เพลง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 
เหรอ
You got me the meow we got roll we got chase
สนุกไหม แล้วทำไมผมหลุดลุ่ยอย่างเงี้ย
แบบสะบัดผมมันต้องแบบสะบัดสะบัดอย่างเงี้ย
อ๋อ ในวิชาเต้น
แม่วินนี่เขาจะปีนไปข้างหน้า
ไม่ได้ไม่ได้ลูกป๊าขับรถอยู่
หูเดี๋ยวนี้ขนร่วงเยอะมาก
อืม ไม่ก็คือเขากระโดดในรถอะ แล้วปั้มกับแม่ถูไปถูมาเนี่ย
มาซิมิซิจัลละ
เอาดูดิเอา
ไอ้คนสัพี่อ้าย
ไออะไรอะ
มันสะดุด
ไม่เอาไม่เอาลูก อันนี้โทรศัพท์เล่นไม่ได้ อย่า พิมพ์จับน้องไว้ จับน้องไว้
จับไม่ได้อาจจะเล่นแล้วเนี่ยจะเล่นแล้วเนี่ย
จับน้องไว้ โอ๊ยตายแล้ว ช่วยด้วยเหยียบขาแม่
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย ไหนมากอดกันสิ อืมวันนี้เนี่ยคือกำลังใจทำไมทุกคนเวลาเราเหนื่อยเราก็จะมาขอกำลังใจจากหมาได้
เออ เออตะกี้แม่ก็นั่งกอดมันไว้เพราะว่ากลัวมันปีนใช่ไหม นิ่มๆเนาะ
นิ่มมากเลย
อ๋ออย่าไปอย่าไป เอาขาเดี๋ยวแม่ขากั้นไว้
หุยแม่ แม่เอาเท้าไปโดนหน้ามันทำไม
เอาขากั้นไว้ เดี๋ยวมันปีนไปข้างหน้า จับไว้
ไม่หนูหนูว่าแม่มาคนเดียว
ไม่ใช่ เดี๋ยวมันปีนไปไอ้นี่ป๋าแล้วรถชนนะ
หนูก็จินตนาการภาพว่าแม่มาคนเดียวแล้วหมาไว้เบาะหน้าแม่ทำได้ยังไง
โอ้โห คงได้อยู่หรอก มันกระโดดแย่งพวงมาลัยแม่แน่นอน
ไหน ไหนหูสกิดเลย
เออ อยู่นิ่งๆแบบนี้แหละดี
เป็นปลอดภัยแล
อ่ะถึงบ้านแล้ว
้วถึงบ้านแล้ว
ป๊าลุ้นตลอด ป๊ากลัวเขาฉี่ราดใส่รถป๊าเหรอ
รถแท้บอร์ดด้วย
กลัวแทะเบาะเขาเลียไอ้หน้ากากแอร์นี่ซะชุ่มเลยอ่ะ
ใช่
ต่อไปนี้แอร์เราจะมีกลิ่นวินนี่
โห แล้วดูกางเกงนะเว้ย
เพื่อนบอกว่าตัวหนูมีกลิ่นหมาด้วยอ่ะ
เหรอ
เพราะเมื่อเช้าหนูพัดกับหมาปกติไม่พัดตอนเช้า
อืม โอ๊ยวินนี่เหยียบ
มา
อ่ะ ไปวินนี่ไป เดี๋ยว
ลัคกี้ชุดเอ็กซ์มาก่อนชีวิตบ๊ายบาย
อ่ะ bye bye วินนี่ bye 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 bye
วันนี้บ๊ายบายถึงบ้านยังปลอดภัยแล้วครับ